ควันเยอะซะจริง ข้ามองอะไรข้างในไม่เห็นเลย มันก็น่าจะรู้ผลอยู่แล้ว เขาจะต่อกรกับผู้ที่อยู่ระดับลื่อเหยียนตั้งสี่คนได้ยังไงกัน หน้ากากปีศาจนี่ข้าไม่อยากจะใช้มันให้ใครเห็นเลยจริงๆ แต่ตอนนี้ข้าต้องใช้มันแล้ว เฮ้อ ลูกไม้ตื้นๆ เจ้าคิดจะซ่อนไปได้อีกนานแค่ไหนกัน ใครว่าข้ากำลังซ่อนอยู่กัน ก็ดี ยังไงซะเจ้าก็ไม่มีทางที่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้หรอก เจ้าหนูรับความตายไปซะ อะ อะไรกัน เฮ้อ เจ้าเด็กนี่มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเชียว เจ้านั่นแหละที่จะต้องตาย หลี่ซ่งเทียน เจ้า ซื่อถูเสียไม่ต้องห่วงไป ต่อไปก็ถึงตาเจ้าแล้ว นายน้อยจัดการมันพร้อมกัน รับนี่ไปซะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ถอยก่อน เจ้าจะหนีไปที่ไหนกัน อย่าเพิ่งรีบขนาดนั้นสิ ชิ ปล่อยข้าซะ เฮือ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะเฟ้ย ซื่อถูเสียตอนนี้เจ้าเหมือนสุนัขเลยจริงๆ หลี่ซ่งเทียนเจ้ากล้าดียังไง ถึงกล้าทำร้ายนายน้อยผู้นี้ หลี่ซ่งเทียนปล่อยนายน้อยซะ ข้าบอกให้พวกเจ้าออกไปให้พ้นไม่ได้ยินหรือไง ซื่อถูเสียเจ้ามีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่า เฮ้อ เจ้ากล้า ข้าเป็นนายน้อยของพระราชวังซื่อถู เจ้ากล้าสังหารข้าจริงอย่างนั้นเหรอ อ้าว หลี่ซ่งเทียนไอ้เวรเอ้ย หลี่ซ่งเทียน เจ้า อ้าวเวรเอ้ย หลี่ซ่งเทียนปล่อยนายน้อยมาซะ ถ้าไม่อย่างนั้น ก็ได้ข้าจะยอมปล่อยนายน้อยของพวกเจ้า แต่มีเงื่อนไข อะไร เจ้ากำลังฝันอยู่หรือไงกัน ก็ได้ไม่เป็นไร ในเมื่อพวกเจ้าไม่ยอมฟัง งั้นก็ให้นายน้อยของพวกเจ้า ชดใช้ด้วยชีวิตแล้วกัน ซื่อถูเสีย ข้าเองก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรแบบนี้หรอกนะ แต่พวกเขาไม่ยอมฟังข้อเสนอของข้าเอง เจ้าก็ตายซะเถอะ เดี๋ยวหลี่ซ่งเทียนเจ้าจะต้องคิดให้ดีๆ ถ้าถ้าเจ้าสังหารข้าแล้วก็จะต้องมีผลที่ตามมา ผลที่ตามมาอย่างนั้นเหรอ ฮะฮะ ไม่ว่าข้าจะสังหารเจ้าหรือเปล่า พระราชวังทั้งสิบก็ต้องการที่จะสังหารข้าอยู่ดีไม่ใช่หรือไง ทำไมข้าจะต้องสนใจด้วยกัน นายน้อย หลี่ซ่งเถียน หยุดซะ ไม่อย่างนั้นข้าสัญญาว่าถ้าออกไปได้ข้าจะสังหารคนที่เจ้ารักที่สุด เดี๋ยวก่อนหลี่ซ่งเถียน ข้าว่าพวกเราน่าจะคุยกันได้ โอ้ ก็ดี ค่อยสมกับผู้ที่อยู่ในระดับลู่เหยียนขึ้นมาหน่อย เรามาพูดจากันดีๆเถอะ ถ้าอย่างนั้นข้าขอจิ้มเจ้าอีกสักรอบได้หรือเปล่า อย่า อย่าเชียว จะเจ้าต้องการอะไรบอกข้ามา ข้าจะหามาให้เจ้าเอง ข้าต้องการให้พวกมันสองคนตาย เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เปลี่ยนเงื่อนไขได้ไหม ก็ได้ งั้นข้าก็จะสังหารเจ้าซะ ดะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว พวกเจ้าสองคนรีบทำตามที่มันพูดซะ อะไรนะ หลังจากที่พวกเจ้าตายไป ข้าสัญญาว่าพระราชวังซื่อถูจะช่วยดูแลลูกหลานของพวกเจ้าเอง นายน้อย ท่านอย่าให้เขาหลอกท่านเอาสิ ถึงแม้ว่าพวกเราจะตายไปแล้ว แต่เขาก็ไม่มีทางปล่อยท่านไปอย่างแน่นอน ซื่อถูเสียเจ้าเห็นหรือเปล่า ต่อให้เจ้าจะเป็นนายน้อยก็ตาม พวกเขาก็ไม่เชื่อฟังเจ้าหรอก มาให้ข้าสังหารเจ้าง่ายๆเถอะ